โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ 147 หมู่ที่ 1 ตำบลเอือดใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 703 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 48 คน โดยมีนายบรรพตแก่นลา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว และจะขอนำเสนอจำนวน 4 ด้าน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความสะอาด มีบรรยากาศที่ร่มรื่น สวยงาม และน่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังด้านคุณธรรมของนักเรียน เช่น สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับโครงการและกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน กิจกรรมค่ายคุณธรรมสำหรับนักเรียน มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินกิจกรรม เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนางานด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา ได้ปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้มีความปลอดภัย และพร้อมต่อการใช้งานของครูและนักเรียน นักเรียนรู้จักทิ้งขยะให้เป็นที่และคัดแยกขยะ มีการแบ่งโซนพื้นที่ที่รับผิดชอบ ร่วมกันทำความสะอาดในพื้นที่ของตนเองทุกๆสัปดาห์ตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นการส่งเสริมความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการมีจิตอาสาให้กับนักเรียน โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา มีการจัดประชุมในการพัฒนางานด้านคุณธรรม โดยการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี บูรณาการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อสร้างความตระหนัก และความเข้าใจเรื่องโรงเรียนคุณธรรม ร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ครู ผู้บริหาร มีการประชุมร่วมกัน เพื่อค้นหาปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้น กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมเป้าหมาย ร่วมกันกำหนดกิจกรรมในการแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม และบริบทของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ รอบคอบจิตอาสา ความพอเพียง โรงเรียนมีการบูรณาการเชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน การทำกิจกรรมโครงงาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งกิจกรรมจิตอาสาที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกโรงเรียน มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อสังคมออนไลน์ เช่น วารสาร เว็บไซต์ และแฟนเพจของโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายบรรพตแก่นลา ผู้บริหารของโรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน และให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เป็นธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ มีการวางแผนงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีกระบวนการปฏิบัติงานและระบบงานที่เป็นมาตรฐาน มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และพัฒนาปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการการใช้ทรัพยากร เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อีกทั้งยังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ พูดจาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บริหารรับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 และได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมกับชุมชน ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน ชุมชนให้ความร่วมมือ และสนับสนุนการพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาทุกคน เข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนางานด้านคุณธรรม โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน นำเสนอด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการจัดนิทรรศการ รวมทั้งการจัดโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน ครูปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเสียสละ เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูจากในโรงเรียนและหน่วยงานจากภายนอก อาทิ เช่น รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลครุชนคนคุณธรรม ด้านครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลครูและบุคลากรดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงาน นำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงาน ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาศักยภาพตนเอง และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนไปในเชิงบวกมากขึ้น การมีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การส่งเสริมการมีวินัย การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน รักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณภายในโรงเรียน การทิ้งขยะลงถัง การมีจิตอาสา รู้จักการทำงานเป็นทีม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสามัคคีในการทำงาน นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ประพฤติปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งความร่วมมือในการพัฒนาด้านคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างครู บุคลากร และนักเรียน ไปสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน